ก็สำหรับกองทุน เอ็ม เอฟ ซี ยู เอส Equity Premium Income นะคะ หรือ MUSPIN นะคะ จริงๆก็ค่อนข้างมีลักษณะพิเศษแล้วก็แตกต่างจากกองทุนทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่าในตัวกองทุนเองอะค่ะ จะมีการลงทุนที่เป็นพอร์ตหุ้นนะคะ แล้วก็ร่วมกับการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Sell Call Option หรือการขาย Call Option ที่ลิงก์กับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ซึ่งกลยุทธ์ตัวที่เป็นขาย Call Option ตัวนี้ค่ะ จะทำให้ได้รับ yield เนื่องจากว่าเวลาการขาย Call Option นะคะ คนที่ขายเนี่ยจะได้รับ yield Premium จากคนที่ซื้อนะคะ ซึ่ง yield ในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ความสำคัญหรือว่าเหมาะสมกับช่วงเนี้ยตรงที่ว่าถ้าเรามาดู yield Premium ในตลาดในช่วงที่ผันผวนนะคะ การขาย Call Option การขาย Call Option ก็คือว่ากองทุนเนี่ยขายสิทธิ์ในการที่จะซื้อดัชนีที่ที่อยู่ในออปชันนะคะ คือผู้ซื้อเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อในดัชนีที่ตกลงกันไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าณปัจจุบันเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาย Call Option เนี่ยอาจจะมีไซส์หรือว่ามีราคาที่ใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ซื้ออะค่ะ ถ้าเกิดว่าหุ้นขึ้นไปเนี่ยเกินกว่า ห้าพันหนึ่ง หรือเขาก็อาจจะใช้สิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำกว่าดัชนี ห้าพันหนึ่ง ที่เป็นจุด strike price อะค่ะ เขาก็อาจจะไม่ใช้สิทธิ์ แต่สิ่งที่ผู้ซื้ออะค่ะ เวลาซื้อ Call Option นะคะ จะต้องเสียค่าพรีเมียมให้กับคนขาย ซึ่งกองทุนเนี้ยค่ะ อยู่ในฐานะที่เป็นคนขาย Call Option ก็คือคนขาย Call Option ที่ลิงก์กับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคนที่มาซื้ออะค่ะ เริ่มแรกเลยเขาจะต้องจ่าย yield premium ก่อน ส่วนจะใช้สิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์เนี่ย เป็นสิทธิ์ของคนที่ซื้อ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเขามา exercise ใช้สิทธิ์อะค่ะ กองทุนก็อาจจะมีการ settle ส่วนต่างไป แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช้สิทธิ์กองทุนก็จะได้รับ yield premium ในช่วงตอนแรกที่เราขายอะนะคะ อันนี้ก็ถือว่ากองทุนก็จะมี yield premium ในทุกเดือนนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ถ้าเราดูเนี่ยกลยุทธ์ขาย call option อะค่อนข้างจะเหมาะสมกับในช่วงสภาวะปัจจุบันตรงที่ว่าถ้าเราดูจากรูปนี้นะคะ ตัวกราฟเนี่ยขวามือเป็น วิก Index นะคะ วิก Index ก็คือสะท้อนเรื่องของความผันผวนในตลาดหุ้น ยิ่ง วิก สูงๆอะค่ะ เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนสุดๆ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ วิก Index อยู่ที่แถวๆประมาณ ห้าสิบ ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยเวลาในช่วงที่ วิก Index ผันผวนเยอะๆนะคะ เส้นสีเหลืองคือเส้น yield ของพรีเมียมตัว call option ที่เราขายอะค่ะในตลาดเนี่ย โดยเฉลี่ยมันจะอยู่เหนือ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าอยู่ตอนโควิดเองนะคะ ช่วงที่ peak วิก Index เนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย yield เวลาที่คนขาย call option นะคะ yield จะสูงถึงได้รับประมาณ ยี่สิบ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับว่าการประกันความเสี่ยงของคนที่เขาซื้อเขาต้องจ่ายแพงขึ้น ในฐานะที่เราเป็นคนขายอะค่ะ เราก็ได้ yield premium ที่เพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี้ยค่ะ มันจะเหมาะกับช่วงที่ หนึ่ง เวลาตลาดผันผวนนะคะ กองทุนจะใช้กลยุทธ์ขาย call option ตรงเนี้ยเพื่อได้รับ yield premium มาเป็น buffer ในการช่วยปกป้องพอร์ตการลงทุนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลำดับแรกเลยที่มีความแตกต่างของตัวกองทุนนี้ค่ะ
ครับ เรียกว่าแตกต่างกับกองทุนตัวอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทั่วไปตรงที่ว่าสมมติว่านักลงทุนลงทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทั่วไปนะครับ year to date เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเจอกับการที่ตลาดปรับตัวลงเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้มีอะไรมาเป็นมาเป็น
ค่ะ
buffer ให้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากกองทุนนี้เนี่ยใช้การขาย call option หรือที่เขาเรียกกันว่า short call เนี่ยมาเสริมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือจะมีรายได้จากการขาย call option ตรงนี้เนี่ยเข้ามาทุกอาทิตย์นะครับ ซึ่งมันมันทำให้ว่ามี return ที่ทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อกี้ผมเช็ค
ค่ะ
แผนสั้นๆก็ถ้าเราดูในหลักปอกแม่ year to date เนี่ยก็ยังก็ยัง outperform ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยก็อาจจะดูคนละช่วงกันแต่ว่าก็
ค่ะ
outperform อยู่อย่างค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
ถ้าดูผลตอบแทน year to date ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างสะท้อนได้ค่อนข้างชัดนะครับ ว่ากลยุทธ์นี้สามารถช่วยบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนของนักลงทุนได้ในภาวะที่ตลาดเป็นขาลงแรงๆเหมือนที่เราเห็นนะครับ
ใช่ ตัว yield premium อะค่ะ ที่เราขาย call อะค่ะ มันจะช่วยเหมือนเป็นฟองน้ำ เวลาที่ตลาดลงกระแทกแรงๆ อย่างเช่นที่เราเผชิญกันอยู่อะค่ะ ตัวปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูนะคะ ตั้งแต่ year to date อะค่ะ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยลบมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูตัวกองทุนอะนะคะ อี ที เอฟ เนี่ยลบแค่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าพอร์ตหุ้นปรับตัวลดลงไหม คือปรับตัวลดลงนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือ yield premium ที่ได้เนี่ยมันกลับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยรองรับแรงกระแทกเวลาที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าช่วงที่ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นนะคะ ตัวพอร์ตการลงทุนเราอ่ะก็ยังเต็มร้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนก็จะปรับตัวขึ้นได้เช่นกันเหมือนกันค่ะฉะนั้นก็ถ้าถามอะค่ะ อันนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากกองทุนทั่วไปเลย ตรงที่ว่ากองทุนทั่วไปเลยอะค่ะ ที่เป็นกองหุ้นปกติเลย ก็จะต้องลงทุนหุ้นนะคะ อย่างน้อยก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตลาดตกก็คือตกตามตลาดไปด้วย หรือว่าแล้วแต่การคัดเลือกหุ้นนะคะ แต่ว่ากองเนี้ยค่ะ คือถ้าตลาดลงอะค่ะ โดยเฉลี่ยของ historical แล้วอะค่ะ กองทุนเนี้ยจะมีการปรับตัวลงน้อยกว่าตลาด แล้วก็มีความผันผวนน้อยกว่าตลาด แล้วก็อีกจุดหนึ่งคืออย่าง Max Drawdown เองในอดีตเลยอะค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเคย Max Drawdown ลบ ยี่สิบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนั้นกองทุนเนี่ยก็ในแง่ของเอ่ออ้างอิงนะคะ เนื่องจากว่า ยูซิต เนี่ยจัดตั้งเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น อี ที เอฟ ที่จดใน NASDAQ อะค่ะ จะยาวกว่า ก็ลบเพียงแค่ สิบสามจุดเจ็ด อันนี้คือเราตัดให้ดู period ช่วงที่เวลาตลาดแบบลงแรงจัดๆ หรือว่าอย่างช่วงนี้ในปัจจุบันก็จะเห็นนะคะ แต่ถามว่าเวลาขาขึ้นมันมันก็ขึ้นเหมือนกัน ยิ่งถ้าเวลาขึ้นแบบ sideway อะค่ะ ก็กองทุนทำผลตอบแทนได้ไม่ไม่แพ้ในแง่ของตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่าถ้าเราดูกองหุ้น Active ทั่วไปอะค่ะ ก็จะไม่มีกลยุทธ์ option ตรงนี้เข้ามาเสริมค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างที่สำคัญสำหรับตัวกองทุนนี้ค่ะ อยากให้ดูถ้าเทียบในอดีตของกลยุทธ์นี้นะคะ ช่วงที่เห็นได้ชัดอย่างปี สองพันยี่สิบ เนาะ ถ้าทั้งปีอะค่ะ อย่างที่บอกว่าทั้งปีแล้วก็มีเรื่องของโควิดกันนะคะ เอ่อ ยิวเนี่ยโดยเฉลี่ยของกองเนี่ย เอ่อ สูงถึงประมาณ สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือช่วงที่เฟดขึ้นเรทนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราจะมียิวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือแปลว่ากองเนี้ยค่ะ ในเวลาที่ช่วงตลาดผันผวนเนี่ยการขายกลยุทธ์ในแง่ของ call option ที่เราคุยกันนะคะ เราจะมียิวโดยเฉลี่ยต่อปีที่ได้เนี่ย อาจจะอยู่แถวๆประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวรับแรงกระแทกได้ครึ่งหนึ่งของตลาดเลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าอย่างปีนี้หรือว่าปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่อะค่ะ ในช่วงเนี้ย เราคิดว่าการที่มียิวในการขาย call option เนี่ย ซึ่งมันลิงก์กับเรื่องของความผันผวนตลาดเนี่ยควบคู่ไปกับพอร์ตเนี่ย จะช่วยทำให้พอร์ตหรือว่าการลงทุนเราเนี่ย ตลาดขาลงเนี่ยลดได้ไม่ได้ลงแรงมากเท่ากับตลาด แต่ถ้าในเวลาตลาดขาขึ้นนะคะ เราก็ยังมีหุ้นอยู่เต็มพอร์ตในการที่ buy ขึ้นไปกับตัวหุ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะลิงก์ไปกับ sensitive ความผันผวน ซึ่งเวลาผันผวนสูงๆ เราก็จะได้จุดนี้มาช่วย มันจะแตกต่างกับการที่สมมติว่าอย่างปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราลงทุนทั้งหุ้นอย่างเดียวแล้วก็มีบอนด์มาเป็นตัว hedge เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตลาดบอนด์เนี่ยมันก็จะ sensitive กับ yield แล้วก็อัตราดอกเบี้ย หรือว่าเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วย hedge ความผันผวนที่เกิดขึ้นมาก เท่ากับกลยุทธ์ของกองนี้ที่ว่าช่วย hedge เรื่องของความผันผวนจากการขาย call option ค่ะ